สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะวันนี้ก็อยู่กับผมอีกแล้วนะ Stop Profit อีกแล้วนะครับแล้ววันนี้นะก็อยู่กับการอัปเดตราคา Bitcoin ประจำวันที่ 25 กันยายนแล้วนั่นเองนะซึ่งก็ห่างหายกันไปเป็นเวลา 3 วันนะกับการอัปเดตราคา ซึ่งเรามาดูกันว่าตอนนี้นะ Bitcoin นะครับ เกิดสัญญาณอะไรกันบ้างนะซึ่งคลิปนี้นะก็จะมาไวไปไวนิดนึงนะอาจจะเป็นเพราะความขี้เกียจด้วยหรือเนื้อหาใจความสำคัญมันมีนิดเดียว แต่ว่าเนื้อหานั้นค่อนข้างที่จะสำคัญเลย เพราะว่ามันจะส่งผล ถึงตลาด Bitcoin เพราะว่าที่เราเห็นนั้นมันอาจจะเป็นBear Market ที่เราสามารถเห็นได้เล็กๆของ Bitcoin แล้วมันอาจจะไม่เล็กอาจจะใหญ่เลยก็ได้ อาจจะใหญ่เลยก็ได้ ซึ่งเราสามารถเห็นได้ยังไงสำหรับ Bear Market ครั้งนี้ โอเคเรามาดูกันครับว่าเราเห็นอะไรบ้าง ซึ่ง หนึ่งและอย่างแรกที่ผมจะให้ทุกคนดูเลยก็คือเจ้าตัวpattern ของ Bitcoin ตอนนี้ที่กำลังทำนะครับ ว่าตอนนี้มันเป็นยังไง ซึ่งคลิปที่แล้วผมบอกไปว่า มันอาจจะสวยถ้า Bitcoin test ตรงนี้แล้วผ่านขึ้นไปได้เห็นไหมครับ test ตรงนี้ pull back เห็นไหมเพราะว่าตรงนี้ที่มันทำมันคือเป็นแนวต้านเก่านะถ้าใครที่เรียนแนวรับแนวต้านมาก็คือตรงนี้เป็นแนวต้านเก่า ราคาถ้าทะลุแนวต้านขึ้นไปได้ ต้องกลับมาทดสอบที่แนวต้านนี้ แล้วถ้าผ่าน เอ้ย แล้วถ้าไม่ผ่านเนี่ย แสดงว่ามัน confirm แล้วว่าไอแนวต้านเก่าเนี่ยเปลี่ยนเป็นแนวรับใหม่เรียบร้อย ซึ่งรอบนี้นะเห็นไหมครับว่ามันลงมา test ปุ๊บ เห็นไหมครับ test แล้วจริง เห็นไหม test แล้วจริง test หนึ่งครั้งพุ่งขึ้นไปแล้วสุดท้ายพุ่งกลับลงมาอีก เห็นไหมครับ พุ่งกลับลงมาอีก หมายความว่าอะไรคือเราเห็นว่าไอตอนเนี้ยที่มันพุ่งขึ้นไปเนี่ย มันไม่มากพอ จุดตรงนี้มันไม่มากพอที่จะทำให้บิตคอยเนี่ยสามารถที่จะ ขึ้นไปได้ หมายความว่าอะไรมันก็คือเป็นการcorrection เล็กๆของ down trend ก็คือยังไงก็คือ มันเป็นการ correction หรือการปรับฐานปรับยอดของมันเล็กๆเลย แล้วก็วิ่งลงต่อเห็นไหมครับ วิ่งขึ้นมาประมาณ 60%ของ Fibonacci แล้วก็ retrace ลงไปใหม่เห็นไหมครับ เกิดสัญญาณอะไรบ้างเรามาดูกัน มี Blood Diamond เห็นไหมครับกระชากลงมาอย่างรุนแรงเลย เห็นไหม อาจจะทำ higher low เห็นไหมมันทำ low ที่สูงขึ้นเห็นไหมตาม Dow Theory ก็คือถ้า มันทำ higher low เนี่ยคือมันอาจจะเป็น point เล็กๆ ที่เราสามารถมองได้ว่า เอ้ย มันอาจจะเกิดการ reverse ของ trend หรือเปล่า อันเนี้ย ซึ่ง เวลามันเกิดเนี่ย ผมมาดูที่ time frame เล็กลงใช่ไหม time frame เล็กลงเนี่ย ผมไม่เห็นbullish divergence อะไรเลยนะ ผมไม่เห็น bullish divergence อะไรเลยนะ ไม่เห็นกะสัญญาณการขัดแย้งอะไรของราคาที่สามารถที่จะทำให้มันขึ้นไปต่อ เออไม่มีสัญญาณ ไม่มีสัญญาณอะไรเลย ไม่มีสัญญาณอะไรเลยอะครับ ตอนนี้ในขาขึ้น ที่เราเห็นตอนนี้นะขาขึ้นคือ trigger wave เห็นไหม trigger wave ซึ่ง ไม่ค่อยให้ไหนสำคัญมัน อย่าลืมว่าใครที่ค่อนข้างที่จะไอ้นี่แล้ว บรรลุแล้วเนี่ย มันค่อนข้างจะรู้ว่า point ตรงไหนเนี่ยที่เราควรจะจับใจของมันได้ คือบางอันที่เราควรปล่อยได้ ซึ่งไอ้ trigger wave ใน4ชั่วโมงเมื่อกี้ที่เราเห็นเนี่ย เอ้ย1ชั่วโมงที่เราเห็นเมื่อกี้ ผมไม่ค่อนข้างใส่ใจมันเพราะว่าอะไร เพราะเรามาดูที่ money flow เห็นไหมครับ สีแดงแบบเนี้ย เห็นไหมหมายความว่าอะไรครับ มันทำ lower low เห็นไหมมันทำ lower low ของ money flow มันทำ lower low แล้วเนี่ยเห็นไหมมัน lower low แล้วเห็นไหมมัน lower low แล้วถ้าเรามาดูที่ 8 ชั่วโมงเห็นไหม8 ชั่วโมงเรามี clean trigger wave ตรงนี้เห็นไหมครับเรามี clean trigger wave ที่ค่อยๆ decreasing ลงมา เห็นไหมเรามีอาจจะมองว่านี่คือ bearish divergence ตั้งแต่ตรงนี้เลยเห็นไหม bearish divergence ราคาขึ้นโมเมนตัมลง และยังคงลงต่อเนื่องเรื่อยๆหมายความว่าอะไรครับ หมายความว่าโมเมนตัมที่ทำให้ราคาวิ่งขึ้นมาสูงในขนาดนี้ค่อยๆ ลดลงไหมมันค่อยๆ ลดลงโมเมนตัมในการผลักให้ราคาขึ้นเนี่ยมันค่อยๆ ลดลง ประจวบเหมาะกับอะไรครับ money flow index เห็นไหมครับว่ามันเกิดอะไรครับ lower high เรื่อยๆแม้มันต่ำลงเรื่อยๆเห็นไหมมันต่ำลงเรื่อยๆ มันต่ำลงเรื่อยๆเลยเห็นไหมครับ เนี่ยคือสัญญาณที่ไม่ต้องไปทำอะไรนั่งนั่งแค่นั่งดูก็รู้แล้วว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นนะครับ เห็นไหมว่า bearish divergence ที่ 12 ชั่วโมง time frame เนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันต่ำลงเรื่อยๆหมายความว่าอะไร คือแรงที่ทำให้ราคาเขาเรียกว่าอะไร แรงที่ทำให้ราคาจะวิ่งขึ้นต่อเนี่ยมันเริ่มถอยลงเรื่อยๆเห็นไหมตั้งแต่รอบนี้เห็นไหมรอบนี้คือแบบบูมขึ้นมาสูงสุดเลย แล้วค่อยต่ำลงเรื่อยๆ ต่ำลงเรื่อยๆ ต่ำลงเรื่อยๆโมเมนตัมจนกระทั่งเห็นไหมครับหมดแรงพอมันเริ่มหมดแรงก็จะทิ้งดิ่งลงมา เห็นไหมในช่วงที่มันยังทิ้งดิ่งลงมาแล้วมันขึ้นไปใหม่ใน8ชั่วโมง เห็นไหมมันมีรอบหนึ่งที่ขึ้นไปใหม่ รอบที่หนึ่งขึ้นไปใหม่ รอบที่ขึ้นไปใหม่เห็นไหมมันก็ยังทำต่ำลงอยู่ดีหมายความว่าอะไร แรงตอนนี้มันถูกกดลงมันเริ่มน้อยลงเรื่อยๆที่เราเห็นได้เห็นไหมและใน 12 ชั่วโมงสำคัญที่สุดเลยคือ money flow เกิดอะไรครับ เกิด low แล้วเกิดสีแดงแล้วเห็นไหมเกิดสีแดงแล้วเห็นไหมเกิดสีแดงแล้วตรงเนี้ยเราต้องระวังกันให้ดี VWAP ใน 12 ชั่วโมงเห็นไหมครับ lower high trigger wave เห็นไหมครับ เราสามารถเห็นได้เอาล่ะ นี่คือสัญญาณที่มันอาจจะเป็นในองค์ประกอบที่ภาพใหญ่หน่อย มันอาจจะไม่ได้เกิดพรุ่งนี้เลย แต่ให้ทุกคนรับรู้กันไว้ว่ามันมีสิทธิ์ที่จะร่วงนะครับ ถ้าเรามาดูที่ time frame week เนี่ย ชัดเจนเลยว่าเรา plot อะไรขึ้นมา เรา plot trigger wave ที่ time frame week เห็นไหมครับ เล็กๆตรงนี้ เห็นไหมมันมีการ cross แล้วเห็นไหมมันมีการ cross แล้วอันนี้คือสัญญาณ sell แล้ว หมายความว่ามันมีสิทธิ์ที่จะ dump ลงมาแล้ว VWAP เนี่ย VWAP เนี่ยมัน cross zero line แล้วระวังกันให้ดีๆถ้าเมื่อไหร่ที่เขาเรียกว่าอะไรนะ มันนี้เอ้ยไม่ใช่สิ trigger wave เกิด trigger wave แล้วเห็นไหมในอดีตเกิด trigger wave VWAP cross ลงคุณเห็นอะไรไหมครับว้าลงมากี่เปอร์เซ็นต์นะคุณสามารถจับได้ไหมว่ามันกี่เปอร์เซ็นต์นะเห็นไหม62%เลยทีเดียวเห็นไหมแล้วคุณจะซื้อตรงไหนใหม่ คุณก็ซื้อ trigger wave ด้านล่างเห็นไหมมันมาทำ trigger wave แล้วก็ซื้อตรงนี้เห็นไหมคุณจะได้จุดเข้าซื้อตรงนี้ว้าขึ้นไปเลย ไม่ต้องรอ break out เห็นไหมถ้าเราเล่นตาม indicator เชื่อใน indicator ไม่ต้องรอ break out pattern นี้เห็นไหมไม่ต้องรอ break out correction triangle นี้ เราได้ตั้งแต่ตรงนี้เลย ไม่ต้องรอทะลุ เห็นไหมครับ ก็หมายความว่าอะไรครับ เราจะซื้ออีกทีตอนไหน หมายความว่าอะไร เราจะซื้ออีกทีตอนไหนคือตอนที่ market cipher ลงมาทำ trigger wave ด้านล่าง เห็นไหม clean trigger wave เลย เห็นไหมเราก็จะได้จุดเข้าสวยๆเลยเห็นไหมหมายความว่าอะไร market เนี่ยมันจะมีการ drop ลงมาก่อน market มันอาจจะมีการ drop ลงมาทำ trigger wave อีกก้อนหนึ่งหลังจะเข้าซื้ออีกก้อนหนึ่ง VWAP cross zero line ขึ้นหรือไม่ money flow ยังเขียวอยู่หรือไม่ นั่นคือสิ่งที่คุณจะต้องไปหาดูกัน ซึ่งอาจจะไม่เกิดในเร็วๆนี้แน่นอน แต่นี่คือคำเตือนก่อนว่า bear market อาจจะมาแล้วจริงๆ ซึ่งเราจะเข้าซื้อจุดได้อีกทีตอนไหน ผมจะให้ดูpattern หนึ่งของ Bitcoin Bitcoin เวลามันทำเนี่ย มันจะชอบทำเป็น triangle pattern triangle ที่ว่านี้ไม่ใช่เป็น correction triangle triangle ที่ว่านี้คือ triangle เลยอะสามเหลี่ยมเลยอะสามเหลี่ยมมัจจุราชเนี่ยเห็นไหมสามเหลี่ยม of God of year เห็นไหมครับ สามเหลี่ยม เห็นไหมเวลามันทำ correction จริงๆ แล้วมันจะทำเป็นสามเหลี่ยม pattern เห็นไหมเห็นปะมันสามเหลี่ยมจริงๆนะ มันสามเหลี่ยมจริง ๆ ให้ไปดูได้ไหมทุกครั้งที่ทำเนี่ยมันจะขึ้นแรง ลงแรง ซึ่งเราจะรู้ได้ไงว่ามันจะหลุดแล้วไปยังไง เราก็มาดูที่ฐานหนึ่ง triangle เนี่ยอย่างเช่นตรงเนี้ยมันทำเป็นอะไรครับ triangle เลยย่อยๆเลยเห็นไหมครับ เอ้ยใหญ่ ๆ เลย เห็นไหมเราอาจจะมองว่านี่คือ triangle ซึ่งรับที่แข็งแกร่งที่สุดของมันคือตรงไหน ก็คือฐานของ triangle เลยนี่ไง ก็คือ30,000เห็นไหมเนี่ยฐานของ triangle คือเนี่ยเห็นไหมฐานของสามเหลี่ยมของมันเนี่ยคือแข็งแรงที่สุด เมื่อไหร่ที่มันหลุดฐานเห็นไหมพอมันหลุดฐานปุ๊บมันปังลงมาเลยเห็นไหมเพราะถ้ามันหลุดฐานคือ go motherfucking off light of year กันเลยเห็นไหมครับ คือไปเลยคือไปเลย แต่เมื่อไหร่ที่มันยังไม่หลุดฐานของ triangle เห็นไหมเมื่อไหร่ที่มันยังไม่หลุดฐานของ triangle ของมันเนี่ยเห็นไหมยังขึ้นได้ต่อ ยังไม่หลุดฐาน triangle ขึ้นได้ต่อ ยังไม่หลุดฐาน triangle ขึ้นได้ต่อเห็นไหมซึ่งเราต้องมาดูตรงนี้กันว่าจะไหวหรือเปล่า แต่เราก็อาจจะมี triangle เล็ก ๆ ตรงนี้ที่อาจจะไม่ลงมาถึง 30,000 คือ ตรงไหน นี่เราอาจจะมองว่านี่คือเป็น triangle เล็ก ๆ อีกอันหนึ่งที่อยู่ใน triangle ใหญ่เห็นไหมซึ่งเรามาให้จุดโฟกัสตรงนี้ก่อนว่า เอ้ย ราคา 38,000เนี่ยอาจจะเป็นราคาอีกราคาหนึ่งที่เราอาจจะเข้าซื้อ เพราะว่าถ้ามันมาชนฐานของสามเหลี่ยมตรงนี้เนี่ยมันอาจจะมีสิทธิ์สูงที่จะเด้งขึ้นไปได้ และประจวบเหมาะกับตรงที่ว่ามันเป็น61.8 เป็น significant Fibo target retrace ของมันเห็นไหมครับ 38,000กับ37,000เนี่ยคือจุดสุดยอดเลยที่เราจะเข้าซื้อเห็นไหมครับ เป็นจุดที่มีนัยสำคัญ นี่คือจุดที่เราจะเข้าซื้อแต่ เรากลัวตรงที่ว่าเวลามันเด้งที่ 61.8 มันเด้งขึ้นไปแล้วมันไม่สามารถที่จะผ่านขึ้นไปได้เนี่ยแล้วมันเด้งกลับลงมาใหม่ เรากลัวว่า จุดที่มันจะทำ pattern เนี่ยคือ head and shoulder เห็นไหม head and shoulder คืออะไรครับ คือ ดอยที่ต่ำก่อนแล้วดอยสูงแล้วก็ดอยต่ำก็คือเป็นหัวไหล่หัวเป็น pattern หัวไหล่อะก็คือมีไหล่ซ้ายมีไหล่ขวาแล้วก็มีหัว แล้วเมื่อไหร่ที่มันเกิด pattern แบบนี้มันคือเป็นสัญญาณ bearish pattern หมายความว่ามันมีสิทธิ์สูงที่จะ break neckline แล้วลงต่อได้มาหาที่ 30,000 นั่นเอง แต่ยังไงก็ได้แหละ ถ้าเราเป็นสายโฮ เป้าหมายที่เราจะซื้อต่อไปคือ 38,000 ไม่ว่ามันจะลงเท่าไหร่เราจะได้บิตคอยเพิ่มขึ้น นี่คือสิ่งที่เราสามารถมองเห็นได้ โอเค ก็ประมาณนี้ ตอนแรกก็กะว่าจะมาสั้นๆ แต่ว่านี่แหละ มีประมาณนี้จริงๆ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดู Stop Profit หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ อย่าเชื่อที่ผมพูดทุกอย่างนะ อย่าเชื่อที่ผมพูดทุกอย่าง เชื่อได้ เอาไปเป็นแนวทางได้ เอาไปเป็นความรู้ได้ แต่อย่าซื้อเพราะผมพูด โอเคไหม แต่นี่คือคำเตือน คุณอย่าเพิ่งซื้อตอนนี้ คุณอย่าเพิ่งขายตอนนี้ แล้วคุณอย่าเพิ่งทำหาอะไรเลยตอนนี้ แล้วก็ไปทางพอร์ตซะ โอเค ผมพูดเล่น เจอกัน ไม่รู้ว่าผมจะพูดอะไรเหมือนกัน ผมเป็นคนมึนๆนะ ก็โอเค สวัสดีครับทุกคน เจอกันครับ